เจ็ดเทคนิคลับ ที่มือกรีดยางมืออาชีพใช้ในการพิจารณาอยู่ตลอดเวลาในการกรีดยาง เขามีอะไรบ้าง เรามารู้กันในวิดีโอนี้ครับ เคล็ดลับที่หนึ่งครับ มืออาชีพกรีดยางเขาจะคำนึงถึงว่ากรีดยังไงถึงจะได้น้ำยางเยอะที่สุด นะครับ อย่างที่สองครับ เขาจะพิจารณาว่ากรีดตอนไหนถึงจะได้น้ำยางเยอะที่สุดครับ ในการกรีดยางนะครับเพื่อนๆครับ เวลากรีดที่ดีนะครับคือหลังจาก สิบหกนาฬิกาไปแล้วนะครับหลังจาก สิบหกนาฬิกาไปแล้วถึง หกโมงเช้าหรือไม่เกิน หนึ่งโมงเช้านะครับอันนี้คือเวลากรีดยางที่ดีนะครับช่วง ห้าโมงถึงบ่ายสองโมงเราอย่าเพิ่งไปกรีดนะครับเพราะว่าเขากำลังอยู่ในช่วงปรุงอาหารครับช่วงนี้น้ำยางยังไม่ค่อยเยอะครับหลังจาก สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นไปแล้วนะครับค่อยไปกรีดนะครับ เทคนิคที่สามครับ มืออาชีพเขาจะพิจารณาว่ากรีดยังไงถึงจะได้ กรีดยางได้ระยะยาวที่สุด คือกรีดยังไง เราถึงจะได้กรีดยางได้นานที่สุดนะครับ ต่อมา เทคนิคลับที่สี่ครับ กรีดยังไงถึงจะทำให้ต้นยางของเราเสียหายน้อยที่สุดครับ ต่อมาเทคนิคที่ห้าครับกรีดยังไง ถึงจะประหยัดที่สุดครับประหยัดอะไรบ้างครับประหยัดหน้ายางประหยัดมีดนะครับบางคนนะครับ ยางห้าร้อยต้น หนึ่งปีใช้มีดหมดไปสามเล่มอย่างนี้ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสิ้นเปลืองนะครับ ต่อมาเทคนิคข้อที่หกครับ นั่นก็คือกรีดยังไงที่จะไม่ทำให้ต้นยางของเราโทรม นะครับคือ กรีดยังไงที่จะไม่ทำให้ต้นยางโทรมนี่ก็คือเราจะต้องไม่กรีดหักโหมนะครับคำว่ากรีดหักโหมนี่คือกรีดบ่อยกรีดหน้ายาวกรีดหลายหน้านะครับ ต่อมาเทคนิคที่เจ็ดครับ มืออาชีพเขาจะพิจารณาว่าเขาจะใช้ตัวช่วยยังไงนะครับเพิ่มผลผลิตให้กับ น้ำยางของเขานะครับโดยใช้ต้นทุนน้อยและ ได้ ผลผลิตมาก และปลอดภัยนะครับ อันนี้คือเทคนิคลับเลยของ มืออาชีพกรีดยางนะครับ เขาใช้เจ็ดเทคนิคนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปสาระ เกี่ยวกับยางพาราท่านสามารถกดติดตามได้ที่เพจอาจารย์กัณหาสอนวิธีแก้หน้ายางตายรักษาโรคในยางพาราได้ทุกวันกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเลยสักคลิปเดียว คลิปนี้ สวัสดีครับ